สวัสดีค่ะ พาทุกท่านนะคะ มาชมความงดงามในพุทธศิลป์ของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พุทธศิลป์อู่ทอง หลายๆท่านจะเรียกว่าหลังลายกาบหมากหรือหลังหวีเสนียด ลักษณะเด่นขององค์พระมีเกศเรียวจรดซุ้ม มีชายจีวร ซุ้มจะเล็กช่องแขนก็จะเรียวเล็ก ขอบข้างไม่เรียบ หน้าอกเป็นรูปตัววี เข่าซ้ายขององค์พระก็คือขวามือของเราจะมีขนาดใหญ่กว่าเข่าขวา ใบหน้าใหญ่ ด้านหลังองค์พระจะเป็นลายขวางล่องลึก บางท่านก็จะเรียกกันว่าหลังกาบหมากหรือหลังหวีเสนียด ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ด้านหลังขององค์พระสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ท่านนำล่องโดยใช้ด้ามมีดปอกหมากของท่าน ซึ่งมีอยู่สองด้าน ด้านคมและด้านซี่แหลมๆเหมือนฟันปลา ตัวด้ามเป็นไม้จันเคลือบรักแดง ซึ่งท่านจะใช้ด้านซี่แหลมขูดหลังองค์พระเป็นร่องลึก ซึ่งจะมีความหมายเขาเรียกว่าปริศนาธรรมว่า ขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรค สิ่งไม่ดีสิ่งที่เป็นเสนียดจันไรอัปมงคล เชื้อโรคร้ายให้มลายหายไป พุทธคุณครอบจักรวาล ขจัดปัดเป่ารักษาโรคร้าย เสริมอำนาจวาสนาและบารมี แคล้วคลาดปลอดภัย แม่พิมพ์ขององค์พระนี้เป็นแม่พิมพ์หินแม่น้ำ เนื้อองค์พระมีทั้งขาวงาช้าง และขาวเหลืองงาช้าง เนื้อแตกลายสังคโรค มีน้ำว่านขับออกมาตามรอยแยก รอยแตก ผิวละเอียด รอยแตกลานทำให้เห็นมวลสารชัดเจน มีผงตะไบทองกระจาย องค์ที่ผิวขับเหลืองงาช้าง จะผสมกล้วยดิบมาก มีแร่เหล็กผสมสีออกเงินวาว ซุ้มผิวแตกลายเป็นธรรมชาติ พระที่มีอายุหลักเกือบจะสองร้อยปี ดูสวยงดงามเก่าเป็นธรรมชาติ ดินที่นำมาเป็นส่วนผสมมีผงเหล็กไหลผสม และผงเศษพระซุ้มกำแพงเพชร ดินที่ใช้เป็นดินกำแพงเมืองที่อยู่ในพิธีลงเสาหลักเมือง พุทธคุณครอบจักรวาล ผู้แกะบล็อกแม่พิมพ์เป็นช่างวังหลวง หลวงสิทธิการโยธารักษ์ ความเก่า ความแตกลายสังคโลก ความงดงามในซุ้ม ความลึกในองค์พระ และด้านหลัง ทำให้ดูเป็นพุทธศิลป์ที่งดงาม และหาชมได้ยากยิ่งนัก ปิดท้ายด้วยการชมความงดงามในพุทธศิลป์ขององค์พระสมเด็จวัดระฆัง และรับเข็มทิศชีวิตในธรรมทาน ในเรื่องของความหวังและความคาดหวัง ความหวังเกิดจากความเมตตา อยากให้ผู้อื่นได้ดี แต่ความคาดหวังก็คือคาดหวังให้เขาเป็นอย่างที่เราต้องการ ก็คือมีตัวเราเป็นตัวตั้ง คำว่าเราหรือตัวกูมันอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางเป็นศูนย์กลางของความคาดหวัง ซึ่งตรงข้ามกับเมตตา หรือว่าแตกต่างจากเมตตา เมตตาเป็นการเอาผู้อื่นเป็นศูนย์กลาง เขาจะเป็นอย่างไร เราก็มีความหวังว่าเขาจะไปได้ดีมีความสุข อาจจะมีความสุขความเจริญในแบบของเขา ส่วนความคาดหวังมันเป็นตัวกูเป็นศูนย์กลาง ให้สังเกตดีๆ เวลาความคาดหวังกับใครก็ตาม สุดท้ายก็ต้องการให้เขามาตอบสนองความต้องการของเรา มาตอบสนองความใฝ่ฝันของเรา มันไม่ได้เป็นความปรารถนาดีจริงๆกับคนคนนั้น มันก็เป็นความเห็นแก่ตัวแบบหนึ่ง หรือเรียกว่าการยึดติด ถือมั่นในตัวกูของกู บางคนหวังแต่จะได้รับจากผู้อื่นเพียงอย่างเดียว โดยไม่ได้ย้อนกลับมาดูตัวของเรา ว่าวันนี้เราทำประโยชน์ให้กับเขาอะไรบ้าง แล้วเราพึงจะได้รับจากเขาเพียงอย่างเดียวนั้น มันถูกต้องหรือไม่ และท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินสาขาชลบุรีกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมในพุทธศิลป์ และรับฟังธรรมทาน เพื่อเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต ท้ายแล้วขอให้ท่านมีความสุขกันทั่วทุกคน สุขกาย สุขใจ สุขภาพแข็งแรง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ